Tech on time.
Apple CarPlay หลายคนคงจะคุ้นหูกับชื่อนี้กันไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามที่เกิดขึ้นว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้กัน ตอนนี้มีให้ใช้แล้วครับ Ferrari บริษัทผลิตรถซูเปอร์คาร์ชื่อดังจากอิตาลี จะเป็นเจ้าแรกครับที่มี Apple CarPlay ใช้ในรถครับ หลังจากที่ส่งรถรุ่นใหม่อย่าง Ferrari FF ที่มีระบบ Apple CarPlay ออกมาให้เป็นระบบความบันเทิงและอำนวยความสะดวกภายในรถครับ โดยตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับ iPhone 5 ขึ้นไป เพื่อให้ระบบภายในรถนั้นใช้การโทรศัพท์ การรับส่งข้อความ หรือใช้เป็นระบบนำทางได้ รวมทั้งยังเป็นคลังเพลงที่สร้างความบันเทิงให้ภายในรถ โดย Apple CarPlay ได้เปิดตัวกับหลากหลายบริษัทรถยนต์ไปแล้ว และในที่สุด Ferrari ก็พร้อมที่จะเปิดตัวรถที่ใช้ CarPlay จริง ๆ ได้เป็นเจ้าแรกในรุ่น Ferrari FF รถสปอร์ต 4 ที่นั่งสำหรับครอบครัวที่จะวางขายในหลายประเทศเร็วๆนี้ ซึ่งในหน้าเว็บไซต์ของ Apple นั้นก็มีอยู่หลายยี่ห้อที่จะเปิดตัวถัดไปในปีนี้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Honda Hyundai Volvo Mercedes-Benz และถ้าใครอดใจไม่ไหวอยากจะทดลองใช้ Apple CarPlay ก่อนใครแล้วล่ะก็ไปถอย Ferrari รุ่นนี้มาใช้ก่อนก็ไม่ผิดหรอกครับ
Tech on time.